สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกประกาศฉบับล่าสุด ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ จากบัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยขอนแก่น หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า บวมข เป็นประกาศฉบับที่ 1392568 ค่ะ ว่าด้วยเรื่องทุนอุดหนุนและส่งเสริมการทำวิทยานิพนธ์
ครับ สวัสดีครับ ใช่ครับ คือประกาศฉบับนี้เนี่ยน่าสนใจตรงที่มันไม่ใช่แค่ทุนนักศึกษาทั่วๆไป แต่มันเชื่อมโยงกับการยื่นขอทุนวิจัยใหญ่ๆ จากข้างนอกด้วย
อ๋อ เชื่อมโยงกับสวกกับวชใช่ไหมคะสำหรับปีงบประมาณ 69
ใช่เลยครับ คือบวเขาใช้ทุนตัวนี้เป็นเหมือน แรงกระตุ้นหรือเป็นทุนตั้งต้นนะครับ ให้อาจารย์ไปยื่นขอทุนใหญ่จากสวก ที่เป็นด้านเกษตรและนวัตกรรม หรือ SSF หรือของวช ที่เป็นทุนวิจัยและนวัตกรรม เป้าหมายหลักๆ ก็คืออยากส่งเสริมให้อาจารย์ไปคว้าทุนวิจัยเชิงยุทธศาสตร์ หรือ Strategic Fund กลับมาให้มหาวิทยาลัย แล้วก็ สร้างความยั่งยืนให้ทุนนักศึกษา แล้วก็แน่นอนยกระดับงานวิจัยมขด้วยครับ
ฟังดูเป็นกลยุทธ์ที่ดีมากเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ให้ทุนนักศึกษา แต่เป็นการลงทุนเพื่อภาพรวมเลย งั้นอาจารย์ท่านไหนบ้างคะ ถึงจะมีสิทธิ์ขอทุนสนับสนุนตัวนี้จากสวกได้
ครับ หลักๆ เลยเนี่ยอาจารย์ต้องเป็นอาจารย์ประจำในหลักสูตรบัณฑิตศึกษาของมขนะครับ และหัวใจสำคัญเลย คือต้องได้ยื่นข้อเสนอโครงการวิจัยให้สวก หรือวช ไปแล้ว
อ๋อ ที่ว่าเป็นกลุ่มเกษตรหรือทุนวิจัยปี 69
ใช่ครับ โดยอาจารย์ต้องเป็นหัวหน้าโครงการ หรือหัวหน้าแผนงาน หรือแม้แต่หัวหน้าโครงการย่อยก็ได้ แล้วการยื่นเนี่ยต้องทำผ่านระบบ NRIIS นะครับ
ระบบ NRIS ที่เป็นระบบกลางของประเทศใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แล้วสถานะในระบบต้องขึ้นว่า 14 แล้วด้วย คือหมายถึงส่งเข้าระบบเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วนะครับ
มีเงื่อนไขอื่นอีกไหมคะ อย่างเรื่องงบประมาณในข้อเสนอหรือว่าผลงานของอาจารย์เอง
มีครับ มีแน่นอน ข้อเสนอโครงการที่ยื่นไปให้สวก หรือวช นะครับ ต้องระบุให้ชัดเลยว่า มีการจัดสรรงบประมาณส่วนหนึ่งไว้สำหรับนักศึกษาด้วย อาจจะเป็นทุนการศึกษา หรือค่าจ้างผู้ช่วยวิจัยอะไรแบบนี้ก็ได้ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเกณฑ์เรื่องผลงานตีพิมพ์ด้วยครับ คืออาจารย์ต้องมีผลงานตีพิมพ์ในฐาน Scopus ย้อนหลังไป 3 ปี คือ 2023 ถึง 2025 เนี่ย อย่างน้อย 3 เรื่อง
โห 3 เรื่องเลย
ครับ แล้วต้องเป็น first author หรือ corresponding author ด้วยนะครับ ตามเกณฑ์ที่บวเคยประกาศไว้ ฉบับที่ 162568 อันนี้ก็ชัดเจนว่าเขาเน้นอาจารย์ที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้ว
ค่ะ เพื่อเพิ่มโอกาสได้ทุนใหญ่จริงๆ
ใช่ครับ แล้วก็สุดท้ายต้องไม่ติดค้างการปิดทุนเก่าๆกับบวด้วยครับผม
ชัดเจนมากค่ะ เน้นอาจารย์ที่พร้อมจริงๆ ทีนี้มาดูฝั่งนักศึกษาบ้างค่ะ ใครที่จะมีสิทธิ์ได้รับทุนนี้ ถ้าอาจารย์ได้รับอนุมัติ
ครับสำหรับน้องๆนักศึกษาก็ต้องเป็นนักศึกษาบัณฑิตศึกษามขนะครับ ในหลักสูตรที่ต้องทำวิทยานิพนธ์หรือดุษฎีนิพนธ์แล้วก็ต้องอยู่ในการดูแลของอาจารย์ที่ได้รับทุนนี้ หรือถ้ายังไม่ได้เป็นนักศึกษาของท่านนั้นโดยตรง ก็ต้องแสดงความประสงค์ว่าจะทำวิจัยกับท่าน โดยมีประธานหลักสูตรรับรองให้ แล้วอาจารย์ก็ต้องรับเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาหลักด้วยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
อ๋อ แล้วก็มีอีกว่า นักศึกษาต้องไม่ได้รับทุนซ้อนในลักษณะเดียวกันนี้จากบวอยู่แล้ว และต้องมีสถานะเป็นนักศึกษาปกติ ไม่ได้อยู่ในช่วงรอจบ หรือลาพักการเรียนครับ
เข้าใจค่ะ ทีนี้การพิจารณาให้ทุนกับอาจารย์ล่ะคะ น่าจะมีคนยื่นเยอะแน่ๆเลย มีเกณฑ์ยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ คณะกรรมการก็จะดูหลายอย่างประกอบกัน อย่างแรกเลย ข้อเสนอโครงการที่ยื่นให้สวกวช นะครับ งบประมาณรวมต้องไม่น้อยกว่า 1 ล้านบาท
ล้านหนึ่งเหรอ
ครับ คือเน้นโครงการใหญ่จริง ๆ แล้วก็ต้องมีงบสำหรับนักศึกษาระบุไว้ชัดเจนในข้อเสนอด้วย
ค่ะ ต้องมีหลักฐานการยื่นผ่าน NRIS สถานะ 14 ด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ต้องแนบมาด้วย นอกจากนั้นกรรมการก็อาจจะพิจารณาความสมบูรณ์ของข้อเสนอ โอกาสความเป็นไปได้ที่จะได้ทุนจากสวกวช จริง ๆ รวมถึงความสอดคล้องกับเป้าหมายของบวเองด้วยครับ
แล้วถ้าเกิดมีคนยื่นมาเยอะมาก แล้วคุณสมบัติครบเหมือนกันหมดเลย เขามีจัดลำดับความสำคัญไหมคะ
มีครับ มีเกณฑ์ prioritization อยู่ครับ คือลำดับแรกเขาจะให้ความสำคัญกับโครงการที่เสนอของงบประมาณรวมสูงกว่าก่อน
อ๋อ งบเยอะกว่าได้เปรียบ
ครับ แล้วถัดมาก็คือโครงการที่เสนองบให้นักศึกษาสูงกว่า จากนั้นก็จะดูเรื่องการเสนอชื่อนักศึกษาครับ คือกรณีที่ 1 ที่เสนอชื่อนักศึกษามาพร้อมตอนสมัครเลย จะได้ลำดับดีกว่า กรณี 2 ที่เสนอชื่อคนที่ยังไม่ได้เป็นนักศึกษา หรือกรณี 3 ที่ยังไม่ได้เสนอชื่อตอนสมัคร
ค่ะ
แล้วก็มีอีกนิดนึง คือถ้าอาจารย์เคยได้ทุนแบบนี้จากบวมาแล้วในปีก่อนๆเนี่ย จะต้องแสดงหลักฐานด้วยว่า โครงการนั้นได้รับทุนจากสวกวช แล้วจริง ๆ ถึงจะกลับมาพิจารณาได้อีก
โห มีเงื่อนไขต่อเนื่องด้วย
ครับ แล้วก็ถ้าเป็นชุดโครงการใหญ่ที่มีหลายโครงการย่อย จะขอทุนสนับสนุนตัวนี้ได้แค่หนึ่งทุนต่อหนึ่งชุดโครงการนะครับ สุดท้ายคือการตัดสินของคณะกรรมการถือเป็นที่สิ้นสุดครับ
โอเคค่ะ ชัดเจนเรื่องเกณฑ์ ทีนี้เรื่องสำคัญเลย เงินค่ะ นักศึกษาจะได้ทุนเท่าไหร่คะ
ครับ วงเงินก็จะมี 2 แบบนิดหน่อยครับ คือถ้าตัวนักศึกษาได้ไม่มีค่าตอบแทนรายเดือนจากแหล่งอื่นอยู่แล้วเนี่ยปอเอกจะได้ไม่เกิน 720,000 บาทต่อปี ส่วนปอโทไม่เกิน 60,000 บาทต่อปี
ค่ะ
แล้วก็ปอโทไม่เกิน 12,000 บาทต่อปี
อ๋อ ก็สมเหตุสมผลค่ะ
ครับ การจ่ายเงินก็จะเป็นงวดๆครับ ไม่เกิน 12 งวด แล้วก็ระยะเวลารับทุนทั้งหมดเนี่ย จะสิ้นสุดไม่เกินเดือนกันยายน 2569 ครับ
เข้าใจค่ะ ทีนี้มาถึงขั้นตอนการสมัครทุนบวตัวนี้กันบ้าง ต้องทำยังไงยื่นเมื่อไหร่คะ
ครับ อาจารย์ที่สนใจเนี่ยต้องไปดาวน์โหลดประกาศกับใบสมัครก่อนเลยครับ ที่เว็บบว มีลิงก์ย่อให้ด้วยคือ kku.world.ojh
ค่ะ kku.world.ojh
จากนั้นก็สมัครผ่านระบบออนไลน์ของบวครับ gs.kku.ac.th/urlgxsf แล้วก็แนบเอกสารที่เขากำหนด
พวกใบสมัคร ข้อเสนอโครงการจาก NRIS หลักฐานสถานะ 14 แล้วก็แบบฟอร์มเสนอชื่อนักศึกษาถ้ามีใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ส่วนกำหนดการสำคัญต้องดูดีๆนะครับ เพราะมันแยกตามแหล่งทุนที่อาจารย์ยื่น ถ้าอาจารย์ยื่นให้สวก ต้องสมัครขอทุนบวนี้ช่วงวันที่ 21 กรกฎาคม ถึง 6 สิงหาคม 68 และเขาจะประกาศผล 22 สิงหาคม 68
กรกฎาสิงหาสำหรับสวก
ใช่ครับ แต่ถ้าอาจารย์ยื่นให้วช จะต้องสมัครช่วง 18 สิงหาคม ถึง 4 กันยายน 68 แล้วจะประกาศผล 20 กันยายน 68 ครับ
สิงหากันยาสำหรับวช โอเคค่ะ ต้องจำให้แม่นเลย
ครับผม แล้วก็มีอีกประเด็นที่สำคัญไม่แพ้กัน คือเรื่องการเสนอชื่อนักศึกษาเข้ารับทุนครับ
ที่ว่ามี 3 กรณีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ กรณีหนึ่งคือเสนอชื่อนักศึกษาปัจจุบันมาพร้อมตอนสมัครเลย อันนี้ก็ง่ายสุด กรณี2คือเสนอชื่อคนที่จะมาเป็นนักศึกษา แต่ณวันสมัครเขายังไม่ได้เป็นนักศึกษามคและกรณี3คือยังไม่เสนอชื่อใครเลยตอนสมัคร จะมาเสนอทีหลัง
ค่ะ
ข้อควรระวังมากๆเลยคือกรณี2กับ3เนี่ยอาจารย์จะต้องเสนอชื่อนักศึกษาให้บวพิจารณาให้ทัน ก่อนเปิดเทอมภาคปลาย ปีการศึกษา 2568 นะครับ
ภาคปลาย 68
ครับ ซึ่งเขาระบุวันมาเลยคือภายใน 23 พฤศจิกายน 2568 ถ้าไม่ทันตามนี้ถือว่าสละสิทธิ์ทุนนี้ไปเลยนะครับ
โห อันนี้สำคัญมากจริงๆค่ะ พลาดไม่ได้เลย แล้วหลังจากได้ทุนแล้ว เรื่องการเบิกจ่ายงวดต่อๆไปกับการปิดโครงการทุนนี้ล่ะคะ
ครับสำหรับการเบิกจ่ายงวดถัดๆไปเนี่ยอาจารย์ที่ได้ทุนต้องส่งชื่อนักศึกษาที่มีคุณสมบัติครบถ้วนให้บวพิจารณาอีกครั้งภายในวันที่ 20 ของเดือนก่อนหน้าเดือนที่จะรับทุนงวดนั้นๆครับ
ค่ะ
และที่สำคัญมากๆอีกเรื่องคือเมื่อไหร่ก็ตามที่ทราบผลการพิจารณาทุนจากสวกหรือวชแล้วไม่ว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับอาจารย์ต้องรีบแจ้งผลให้บวทราบภายใน 7 วันเลยทางอีเมล ypron@kku.ac.th
เพื่ออะไรคะ
เพื่อให้บวดำเนินการปิดทุนสนับสนุนตัวนี้ครับเพราะมันเป็นทุนที่เชื่อมโยงกันถ้าไม่แจ้งผลเนี่ยจะมีผลกระทบคืออาจารย์อาจจะขอทุนอื่นๆจากบวในอนาคตไม่ได้ครับถือเป็นเงื่อนไขที่ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นกลไกการติดตามผลที่ชัดเจนมาก สรุปแล้วนะคะ ประกาศฉบับนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีมากๆจริง ๆ ทั้งสำหรับอาจารย์ และนักศึกษาบัณฑิตศึกษาของมคเลย อาจารย์ก็ได้แรงสนับสนุนให้ไปขอทุนใหญ่ ส่วนนักศึกษาก็มีโอกาสได้ทุนทำวิทยานิพนธ์ แล้วก็มีส่วนร่วมในโครงการวิจัยที่มีคุณภาพ เชื่อมโยงกับแหล่งทุนระดับประเทศอย่างสวกและวชด้วย
ใช่ครับ นี้เอาทุนภายในมาเชื่อมกับความสำเร็จในการขอทุนภายนอกเนี่ยมันน่าสนใจว่าในระยะยาวมันจะส่งผลต่อทิศทางหรือว่ายุทธศาสตร์การวิจัยโดยรวมของมคยังไงบ้าง
อืม น่าคิดค่ะ
แล้วในมุมของนักศึกษาเอง การได้เข้ามาอยู่ในโครงการวิจัยใหญ่ ๆ แบบนี้ตั้งแต่ต้นทางที่มันลิงก์กับแหล่งทุนระดับชาติเลย ประสบการณ์ที่ได้ มันจะต่างจากการทำวิจัยแบบเดิมๆหรือเปล่า จะสร้างความพร้อมให้น้องๆได้มากขึ้นแค่ไหน อันนี้ก็น่าติดตามครับ
จริงด้วยค่ะ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากๆค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาให้ข้อมูลเจาะลึกประกาศสำคัญฉบับนี้ค่ะ
ยินดีครับผม